ชนิดนะครับจะงดใช้ยกเว้นสีแดง เชิญครับ ต่อไปการโชว์เชียร์ครับของศรีราชรักษา
1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 8 2 2 3 4 5 6 7 8 2 2 3 4 5 6 7 8
5 6 7 8 2 2 3 4 5 6 7 8 เรียบร้อย เรียบร้อย 3 4เก็บเบอร์5 6 7 8
การบินไทย Red Airlines สวัสดีค่ะ และฉันจะพาคุณไป สีแดงเจ้าเอ๋ย ไหลเลยมาทางนี้ เราพ้องน้องพี่ อย่าให้มีราคี โลหิตสายเดียว กลมเกลียวเอาไว้ สีแดง แบกชัย ก้องทั่วธารา เจิดจรัสดุจดั่งแสงพระอาทิตย์ สำแดงฤทธิ์ดุจดั่งราชสีห์ ศัตรูย่อยยับอัปเวคี รอบรัชชัยข้าคือหนึ่งในโลกา 1 2 3 4 5 6 7 8 2 2 3 4 5 6 7 8จะเป็นหนึ่งเหนือใคร บรรเลงเพลงสาวไทย
ความที่ไม่มีดา นำไปใช้ ไร พลัง คนไทยไม่เคยแบ่งข้าง ให้แค่จีนฝรั่งที่เกิดยังเมืองไทย ใต้ร่มบรมโพธิสมภารพระเจ้าอยู่หัวพระราชินีทรงห่วงใย ลูกเอ๋ยหลานเอ๋ยล้วนคนไทยมาสร้างฝันวันใหม่ให้ความไทยใจหนึ่งเดี
แสบหู
ยว
แสบหู
ความไทยใจหนึ่งเดียว
ซูมซูมซูมเข้าไป
ทุกวันนี้ศึกไกลยังไม่ห่วง ถ้าคนไทยหันมาฆ่ากันเอง จะร้องเพลงชาติไทยให้ใครฟัง จะร้องเพลงชาติไทยให้ใครฟัง ทุกวันนี้ศึกไกลยังไม่ห่วง แต่วันสวงศึกใกล้ไล่ข่มเหง ถ้าคนไทยหันมาฆ่ากันเอง จะร้องเพลงชาติไทยให้ใครฟัง จะร้องเพลงชาติไทยให้ใครฟัง บรรเลงสาวเลิกทาส
ประกาศ มีพระบรมราชโองการ ตามที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้ตราพระราชบัญญัติพิกัดเกษียณอายุลูกทาสลูกไทย ที่มีพระบรมราชโองการในวันที่ 8 ตุลาคม รัตนโกสินทร์ศก 93 ให้ลูกทาสทุกคนที่เกิดปีมะโรงสำริดศกเป็นต้นไป ไม่ว่าชายหรือหญิง ให้ค่าตัวเป็นไทยเมื่ออายุครบ 21 ปี นายเงินและทาสได้ทราบและปฏิบัติกันมาแล้ว บัดนี้พระองค์ท่าน ได้ตราพระราชบัญญัติเลิกทาสในกรุงสยามมณฑลบุรพาและมณฑลพายัพความว่า บรรดาลูกทาสหรือเชลยก็ดี ลูกทาสสินไถ่ก็ดี ที่เกิดในวันที่ 16 ธันวาคม รัตนโกสินทร์ศก 116 ให้พ้นค่าตัวเป็นไทย ห้ามมิให้เป็นทาสอย่างใดๆเป็นอันขาด
ปาเจราจาริยาโหนตุ คุณุตตรานุสาสกาณช่วงเวลาต่อแต่นี้ไปขอเชิญทุกท่านและทุกท่านพบกับความรักอันอมตะแห่งคลองแสนแสบ พี่ขวัญจ๋า น้องเรียมจ๋า เพลงขวัญเรียม
พี่รักเจ้า อย่างใจจะขาด เรียมเหลือทนแล้วนั้น ขวัญของเรียมหวนคิดคิดแล้วของคืน ฝืนใจเจียมเคยลงเรียม ฟัง มาแต่นั้น ยังจำ คำที่ขวัญเคยพูดเคยพร่ ทวนทุกคำยังเรียกยังรำเราร้องก้องมา แววแววจะรู้ ว่าขวัญชูเจ้า ยังคอย
ขอรอเจ้าแต่เพียงหญิงเดียว ข้าขอเลือดข้า เส้นต่อหน้าศาลเจ้าพ่อไซ
อกพี่กลับน้องพี่มองดังคลองแสนแสบ
ยื่นออกไปสิ
เจ็บจำดังน้ำยอกแปล
มันโดนแดด มองมาทางไหน
บ แสบแสนจะทน
ประหลอดไม่ขึ้นใช่ไหม
บอกว่ากังหั
มันโดนแดดนี่ประหลอดขึ้นไหม
น ทุกวันมันพัดสะบัดวนอยากจะรู้ ใจคน จะหมุนกี่หนต่อวัน ย่างเดือน12ฟากคลองเจอนองน้ำหลัง อยู่ไกลกันคนละฝั่งฝั่ง ยังร้องสั่งกัน สิ้นเดือน12น้ำนองแห้งคลองขาดพลันสิ้นความรักต่อกัน เหมือนกังหันเปลี่ยนทางลม แสนแสบแสบแสนเปรียบเหมือนชื่อคลองพี่มนพี่มองหรือไทยตา ซ้ำแปลบแสบสัน แต่คลองยังช้ำเหลือไว้เพียงน้ำขุ่นตมพี่จึงช้ำจึงช้ำคืนคง
เอียงเอียง มันเอียง
คง ตรงเสียกว่าคลอง
ปวดแขน เออนั่งลง
เจ้าจากพี่มา เจ้าลืมทุ่งนาฟ้ากว้าง เจ้าลืมฟ้าคลองสองฝั่งฝั่ง ลืมทั้งทุ่งทอง
เอียมเอ้ย พี่คอยเจ้ามา3 ปีแล้ว
ฉันขอสาบานว่าฉันจะไม่มีวันทอดทิ้งพี่ขวัญ ทิ้งทุ่งบางกะปิ ทิ้งคลองแสนแสบ ไปจนกว่าเราจะตายจากกันจาก
ขวัญ คงน้อย หวน คิดแล้วเศร้า เหงา ใจคอยโอบเรียมพลอยนิดหน่อยคิดถึงสาย ที่เรียมเคยเที่ยวเคยท่อง เช้าสายบ่ายเย็น ขวัญลงเล่น กับเรีย
หนึ่งสองสาม พวกเราเชียร์ลีดเดอร์และผู้นำเชียร์คณะสีแดงสีราชรักษา โรงเรียนตูมพิทยานุสรณ์ขอขอบคุณทั้งซ้ายทั้งขวาทั้งหน้าทั้งหลังทั้งบนทั้งล่างขอบคุณขอบคุณขอบคุณค่ะ